อยากเพิ่มรายรับในธุรกิจความงามต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ ในยุคนี้นะคะ การที่เราขายสินค้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสร้างรายรับได้ แต่มันสร้างได้น้อยค่ะ เพราะจากประสบการณ์ตรงของธัญเองเลยนะคะ คนจะยอมซื้อสินค้าก็ต่อเมื่อว่าสินค้าเราเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีความที่ลูกค้าเนี่ยอยากได้ อยากรู้ว่าคนที่ขายเนี่ยเป็นใคร ยิ่งทำให้ลูกค้าเชื่อใจมากเท่าไหร่ ลูกค้ายิ่งซื้อเรามากเท่านั้นค่ะ และเราจะทำอย่างไรคะก็คือทำแบรนด์ CEO ค่ะ ตามติดชีวิต CEO ว่าในแต่ละวันเนี่ย CEO ทำอะไรบ้าง มีการอบรมลูกน้องแบบไหนอย่างไร มีการให้บริการลูกค้าแบบไหนอย่างไร ในห้องนะคะที่ให้บริการแต่ละห้องไม่ว่าจะเป็นห้องนวดหน้า ห้องกัวซาผิวหน้า คือเราก็เอาออกมาให้ลูกค้าเห็น เอาออกมาให้ลูกค้าดูค่ะ แล้วก็โชว์ไลฟ์สไตล์นะคะของ CEO เจ้าของธุรกิจความงามนั่นเองค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับเขา และเขาจะรู้จักเรานะคะ พอเขารู้จักกับเราเนี่ยเขาก็จะเกิดความเชื่อมั่น เชื่อใจ แล้วก็รักเราค่ะก็ศรัทธาในตัวเรา ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะคะ เราจะเพิ่มยอดขายได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ธัญเนี่ยทำธุรกิจความงามมาทั้งหมด 7 ปีเต็มแล้วธัญบอกเลยว่าธัญเนี่ยสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ และธัญสามารถสร้างรายรับได้จากการที่ไม่ใช่เพียงแค่ขายสินค้าอย่างเดียว แต่ธัญเนี่ยขายตัวตนของตัวเองค่ะธัญพูดอะไรธัญก็ขายได้ ไม่ว่าธัญทำสินค้าตัวไหนที่ออกมาใหม่ธัญก็ขายได้แบบง่าย ๆนะคะ วันนี้ท่านไหนสนใจอยากที่จะเพิ่มรายรับจากธุรกิจความงามนะคะธัญเปิดสอนแล้วการสร้างแบรนด์ CEO ในธุรกิจความงามค่ะ สนใจพิมพ์ว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะธัญวางแผนให้กับคุณตั้งแต่ step by step เลยนะคะ ว่าคุณจะต้องเริ่มต้นสร้างตัวตนตัวเองอย่างไร ให้คนเนี่ยรักและก็ชอบคุณยอมซื้อสินค้าในตัวคุณนะคะ ถ้าอยากที่จะเติบโตสร้างยอดในธุรกิจความงามของคุณก็มาเจอกันนะคะ กับที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ สนใจพิมพ์มาด่วนนะคะ ว่าสนใจและเดี๋ยวเจอกันค่ะ